พี่กุ๊กค่ะ
ชื่อจอห์นครับ เป็นเจ้าของร้านสีชา Craft and Tea
กว่าจะมาเป็นสีชาตรงนี้ เดิมทีเปิดที่อุทัยตอนที่ช่วงโควิดโควิดครั้งแรกปีแรกเลย
โควิดเริ่มพอดีปีแรก
แล้วก็อยู่ที่อุทัยประมาณสักสามปี
ได้สามปี แต่เปลี่ยนสองที่แล้วก็ย้ายเข้ามากรุงเทพ
มันมีสาเหตุที่จะต้องย้ายกลับเข้ามาที่กรุงเทพเพราะว่าแม่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับสมองเสื่อมขั้นรุนแรงก็เลยต้องมาดูแล location เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆเป็นบ้านของป้ากับลุง บ้านของเขามีความทรงจำเกี่ยวกับความรักที่ผูกพันกันยาวนานมากทีนี้ป้าเสียไป ลุงก็มาเสียไปอีก เราก็เลยกลับมาอยากได้บ้านหลังเนี้ยให้มันเหมือนมีความรักขึ้นอีกครั้ง แต่มันเป็นความรักในสไตล์สีชา renovate ใหม่ ให้มันเป็นร้านได้ แล้วเราก็อยากเปิดบ้านเพื่อเป็นห้องนั่งเล่นที่นั่งเล่นที่พักผ่อนเพื่อนฝูงพี่น้องชิลๆสามารถทำงานศิลปะได้นะ บ้านชั้นเดียวเราก็เลยขยายข้างนอกให้มันมีสวน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทั้ง indoor outdoor บางครั้งเราก็เปิดแอร์
เอาต่อ
สีชา สีก็คือจากที่เราสองคนเรียนในแวดวงศิลปะซึ่งยาวนาน
ศิลป
ชาก็คือเป็นคนชอบดื่มชาเพราะเป็นคนไม่กินกาแฟ แต่พี่จองเขาก็จะกินกาแฟ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาคำว่าสีกับชามารวมกัน Craft and Tea พี่กุ๊กชอบทำงาน craft ทำงาน ดี ไอ วาย เนาะก็เลยเอาคำว่า Craft and Tea มารวมกัน ก็กลายเป็นสีชา Craft and Tea ค่ะ จริงเราอยากให้มันเป็นกึ่งกึ่งมินิแกลเลอรี่เล็กๆ ที่เราสามารถเชิญพี่ๆศิลปินเนี่ยมาแสดงงานได้ คนสองคนโทนสีต่างๆ เพื่อให้ mix and match กับสิ่งแวดล้อมแถวนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นชุมชนกลายเป็นคาเฟ่ local local ไปนะ
ทอมมี่
เป็น homey เราก็เอาทุกอย่างที่เรามีเคยตกแต่งมาจัดวางเป็นสไตล์ของเราเองดีกว่า
อืม
paint ทุกอย่างเองออกแบบกันเองกว่ามันจะลงตัวปรับเปลี่ยนมาหลายครั้งอยู่นะคะ ที่นี่ขายชา มีกาแฟ
ชากาแฟ
ซึ่งเราได้กาแฟซึ่งเขาคั่วเองจากรุ่นพี่ที่นครปฐมเขาเป็นศิลปินเหมือนกัน ขนมส่วนใหญ่เป็น homemade ไอศครีม homemade อาหารทุกอย่างเราคิดทำขึ้นมาเอง เหมือนเราเรียนศิลปะ มันก็มีสาขา Applied Art ศิลปะประยุกต์เนาะเราก็เอาทุกอย่างมาใส่ลงไป
ใส่ ใส่ลงไปในจาน
ใส่ใจลงไปด้วย การที่เรามีพื้นฐานศิลปะอยู่แล้วเนี่ย เราก็เอาศิลปะตรงนี้มาตกแต่ง decorate ตกแต่งบนแก้วบนน้ำบนขนม เรามีปลูกดอกไม้ที่กินได้ บางชนิดมีวิตามินซีสูง ก็เอามาตกแต่งที่ร้านไม่ใส่น้ำตาลทรายแล้วทุกๆอย่างทำด้วยใจ เราจะมีกิจกรรมฟรีนะคะ ก็คือเป็นโปสการ์ด จะ paint เองหรือเราจะร่างไว้ให้เราก็มี paint ตุ่ม
อืม
ตุ่มก็ได้ฟรี
ตุ่มก็มี
เพราะว่าพี่เขาให้มาเป็นพี่ศิลปินสีน้ำให้มา เพื่ออานิสงส์ต่างๆ อันที่สามก็คือปั๊มบล็อกไม้บล็อกไม้อินเดียลายต่างๆ
อ่า
ปั๊มจะเอาไปทำเป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ อันนี้คือฟรี ส่วนที่เสียตังก็เสียไม่มากทำพวงกุญแจหนัง paint กระเป๋า แล้วก็มี paint บน canvas เล็กๆทำสร้อยข้อมือ พวงกุญแจสร้อยคอปั้นดินทำแหวนร้อยหินมงคลคือมากมาย everything jingle bell อ่ะ
ตุ่มหู เพ้นกระเป๋าผ้า
เออ มันบอกไม่ถูกเยอะมาก
<laughs>
ที่ตั้งเราตั้งอยู่มันอาจจะลับนะคะ เพราะมันได้ชื่อว่าคาเฟ่ลับอ่าลง เอ็ม อาร์ ที บางไผ่ถ้ามารถไฟฟ้าแล้วก็เดินข้ามสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่
รถไฟฟ้า
เข้าซอยมาจะเห็นป้ายเล็กๆของเรา แล้วก็อ่าเพชรเกษม สิบเจ็ดทับหนึ่ง แต่เราไม่เข้าในซอยนะนะเพราะซอยตานถ้ามารถยนต์ปุ๊บพอเห็นเพชรเกษม
ถ้ามา ถ้ามารถยนต์
สิบเจ็ดทับหนึ่งปุ๊บตรงมาแล้วก็ให้ยูเทิร์น
มันเป็น <coughs> มันทางกลับรถพอดี
ก็หาที่จอดเอาแถวๆนั้นนะคะ
มอไซค์กับจักรยาน เข้าถึงเข้าถึงหน้าร้านเลยจอดได้หน้าร้านครับ
เข้ามาได้ถึงนี่เลยนี่เลยจอดได้เลย พี่กุ๊กกับ
ที่จอด
ขอฝากสีชา Craft and Tea ด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่เป็น art คาเฟ่ตัวพ่อ กิจกรรมอยากมาทำบอกได้เลยว่ามันสร้างสรรค์สร้างเสริมจินตนาการให้ทุกคนผ่อนคลายติดตามเพจเราด้วยนะคะ
ใช่
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันที่ร้านสีชา Craft and Tea คาเฟ่ลับฝั่งธน ลองมาหากันลองมาพูดคุยกันมาร่วมสนุกกันนะคะ
มาร่วม สนุกทำกิจกรรม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม